พี่อาร์มจะเอาลูกไหนครับ เอาลูกไหนครับ เอาครับ ตอนนี้พี่อาร์มจะโยนโบว์ลิ่งนะครับเอ่อเล็งแล้วครับ เล็งแล้วครับ ตอนนี้ เล็งแล้วครับกำลังจะไปแล้วครับ เออ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ Come on come on come on come on โอ้สุดยอดครับ สุดยอด เอาไปเลยครับ เร็ว
เดี๋ยวมันเล็งไม่ได้
โอ้ no.